6:52 นาทีนะครับ คุณยายคนนี้ผมเรียกคุณยายไม่ผิดหรอกเพราะท่านอายุ70 ปีแล้วท่านขับรถมาบนถนนรัชดาท่าพระครับไปกับลูกชายตอนกลางคืนนี่แหละขับรถไปขับรถไปอยู่ดีๆนะ โครมหัวปักลงไปซะอย่างนั้นฮะคุณผู้ชมครับเนี่ยฮะ
โอ้
เป็นคุณผู้ชมจะทำยังไงฮะ
ตรงนี้ก่อสร้างอยู่ใช่ไหมพี่เบิร์ต
ถูก
อ๋อปุ้ยเพิ่งผ่านไปเมื่อประมาณ2 สัปดาห์ที่แล้วใช่เลยพี่แล้วไม่มีอะไรบ่งบอกด้วยนะว่าตรงนี้เป็นหลุม
โอ้
กำลังจะถามว่าเขาไม่ได้กั้นไม่ได้กั้น
มีป้ายเตือนไหม
ไม่มี
นี่เดี๋ยวจะหาว่ามากล่าวหาปักปลำกันนะฮะรถเก๋งยาริสสีขาวทะเบียนขอไข่บใบไม้663กรุงเทพมหานครหัวปักทิ่มลงไปในบ่อแบบนี้ฮะ
ค่ะ
คือตกลงไปประมาณแค่4 เมตรนะเคราะห์ดีที่ตกไปแค่นี้เพราะจริงๆแล้วคุณผู้ชมครับรู้ไหมว่าบ่อนี้เนี่ยมันลึกเท่าไหร่
เท่าไหร่คะ
10 เมตรครับ
โอ้โห
ฮะ10 เมตรกว้าง4 เมตรครับคือเตรียมจะย้ายเสาไฟฟ้าแรงสูงลงใต้ดินตามโครงการก่อสร้างอุโมงค์ทางลอดถนนรัชดาท่าพระตัดถนนราชพฤกษ์ฝั่งมุ่งหน้าท่าพระครับส่วนคนขับรถเก๋งเป็นคุณยายอายุ70 ปีแล้วนะครับชื่อนางเขมกรก้องธนานนท์นะครับท่านได้รับบาดเจ็บเคล็ดขัดยอกเล็กน้อยนะครับในรถมีลูกชายอายุ25นั่งมาด้วยปากแตกครับแล้วก็เคล็ดขัดยอกเหมือนกันนางเขมกรเนี่ยนะครับเล่าบอกว่าขับรถมากับลูกชายไปซื้อกับข้าวที่ตลาดพลูมานะฮะขับชิดซ้ายมาเรื่อยๆน้องเหน่งน้องแกะน้องเหน่งน้องแกะนี่แหละกำลังจะขึ้นสะพานมุ่งหน้าไปแยกท่าพระแล้วไม่รู้ว่าตรงนี้มันมีบ่อขนาดใหญ่เหมือนที่ปุ้ยบอกด้วยเพราะปุ้ยเพิ่งผ่านไปไม่มีป้ายเตือนไฟส่องสว่างก็ไม่มี
ค่ะ
อยู่ดีๆวูบโครม ไปฟังคุณยายเล่าฮะ
เออ
แล้วตอนที่ขับเข้ามาเนี่ยเขามี
ไม่มีไฟ
เครื่องหมายกั้นอะไรไหมครับ
ไม่มีเลยค่ะนี่เรื่องจริงนะ
คือเจ้มั่นใจเลยว่าไม่มีเลยนะ
โอ้โหถ้ามีนะเราคงไม่เข้ามาหรอก
อ๋อก็คือว่าไม่มีไฟสัญญาณแสดงเลยว่า
ไม่มีอะไรเลยค่ะ
กั้นพื้นที่ห้ามเข้าอะไรอย่างนี้นะครับ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ก็คือว่ามืดเลย
มืด
เรามองอะไรไม่เห็นเลย
แล้วไม่มีไฟส่องด้วย
แล้วเราวิ่งทางนี้บ่อยไหมเกี่ยวกับเราไม่ชินทางอะไรไหมครับ
อ๋อวิ่งทางนี้ก็ส่วนมากกลางคืนเราก็ไม่ค่อยอยากจะออก
โอ้เคราะห์ดีนะครับทั้งสองท่านบาดเจ็บแค่นี้ฮะ
โอ้เสียดายรถอ่ะ
ครับตำรวจสน.ตลาดพลูครับเข้าเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุแล้วก็บันทึกภาพบริเวณโดยรอบจุดก่อสร้างนะครับจากนั้นก็ประสานรถยกเนี่ยมายกรถขึ้นจากบ่อจากนั้นก็จะเรียกผู้เกี่ยวข้องเนี่ยที่เกี่ยวกับการก่อสร้างมาสอบปากคำนะครับก็จะต้องดูแลเยียวยากันยังไงก็เดี๋ยวลองคุยกันดูนะฮะ